สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงควานศิลป์นานแล้วนะครับ นี่วันนี้ก็อยู่บ้านนิชาดานะครับ อยู่บ้านนิชาดาก็ประมาณได้ครับ สัก3 วันแล้วบ่นี่ ฮะ เรามาได้กี่วันแล้วนี่
2 วัน 3 วันวันนี้
โอ้โหเราก็มาอยู่ได้3 วันแล้วนะครับ นี่สุพรรษาถูกน้ำเล่นใหญ่เลยนะครับ นี่โอ้ นี่นะแฮ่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  แฮ่อย่ามาเคลียร์ดินใส่กันเด้อนี่นะครับ โดนน้ำนะครับนี่ อันนี้ก็ถูกน้ำนะครับนี่ ถูกน้ำเสียงเอ็กอักเอ็กอักเลยนะครับ <laughs> ส่วนต้นอ้อ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้นอ้อก็อาบน้ำให้แล้วนะครับนั่น ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับ ก็เอาอาบน้ำให้บ่อยๆอยู่นะครับนี่ ครับ นี่สุพรรษาโชว์นะครับนี่ <laughs> อันนี้ก็สุพรรษาอาบน้ำเล่นเลยนะครับ ต้องอาบให้แม่กำไรนะครับนะ นิ่งเหมือนช้างปูนเลยนะครับ สุพรรษานี่เอ็กอักเอ็กอักเลยนะครับ แต่ เนี่ยแม่กำไรนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะครับนี่โอ้ โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วนี่ ไม่ได้แล้วนี่ต้องออกท่าลีลาแล้วนะครับ นี่นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของช้างครับที่ว่าโดนน้ำนะครับ นี่ นี่นะครับเขาก็เล่นเป็นเหมือนเด็กเลยนะครับ นี่ นี่นะครับโอ้ นี่นะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับโอ้นอนเล่นนะโอ้ยตดเตียก ว้าตดเตียกขึ้นมา <laughs> ตดเตียก เล่นตดเตียกโอ้เสียงเอ็กอักเอ็กอักน่าจะถูกใจเขาเลยนะครับนี่ น้ำพะไยแล้วเปิดไล่มอง เอ้ยโอ้ มวนแท้มวนแท้ มีช้างอยู่3 เชือก มีเชือกนี้แหละครับ สนุกกว่าเขาครับนี่ โอ้ มาเบิ่งเอาเองเด้อครับ เด้อนี่ นี่นะครับนี่ โอ้ดีใจครับดีใจ ดีใจที่ว่าได้อาบน้ำนะครับนี่ ดีใจมากเลยนะครับโอ้ ส่วนแม่กำไรก็นิ่งๆครับนี่ต้นอ้ออาบไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ก็จะอาบให้อีกรอบสองนะครับ แล้วก็รดดินรดช้างด้วยนะครับให้มันชุ่มฉ่ำนะครับ นี่นะครับ อาจจะดูแบบย้อนๆเสียงหน่อยนะครับ <laughs> อาปากใส่น้ำเลยนะครับนะ เฮ้อ นี่นะครับ <laughs> โอ้ย ไม่มีเชือกไหนนั่นเท่าเชือกนี้หรอกครับนี่โดนน้ำเอ็กอักเอ็กอักเลยนะครับ ขนาดน้องต้นอ้อโดนน้ำก็ยังนิ่งๆนะครับโอ้ย ไม่เล่นเหมือนสุพรรษาครับสุพรรษาไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วครับนี่ หมุนอุ้ยปุ้ยเหมือนกับยองบางเลยนะครับ ดูครับเตะขี้ดินครับนี่โอ้ โหใครจะกล้าอาบน้ำให้อาบน้ำแล้วก็เล่นดินอย่างนี้นี่ บ้าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่นะครับก็อาบน้ำตอนเย็นนะครับนี่ เดี๋ยวค่ำๆค่อยอาบอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศมันก็ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โอ้ยต้นอ้อเอาดินมาปะแก้มแล้วครับนั่น ทาแก้มแล้วทาแก้มสวยๆแล้วนะครับนะ สาวสวยของเราทาแก้มแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ทางนี้เล่นใหญ่ครับทางนู้นยืนมองครับยืนมอง ไม่เอาครับไม่เล่นด้วยครับ นี่นะครับออดอ้อนแล้วนะครับนี่ ออดอ้อนแล้วมาเร็วมาเล่นมาเล่นด้วยกันแล้วโอ้ย กำขี้ดินหวานเนี่ยนะครับ นี่นะครับเอะอักเอะอักเลยครับ เหมือนชวนจะไปให้ไปเล่นด้วยนะครับ เหมือนชวนจะให้ไปเล่นด้วยนะครับโอ้ยไม่เล่นด้วยหรอก <laughs> นี่นะครับ ถูกใจเขาด้วยนะครับนี่ครับว่าได้เล่นดินกับน้ำนะครับมันเป็น สิ่งที่สนุกสนานมากเลยนะครับครับว่าได้เล่นดินกับเล่นน้ำนะครับนี่โอ้เพราะว่าจะได้ตัวจะได้เย็นๆนะครับ นี่นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ
อู้ยเต็มเหียนเขาเลย
สุพรรษาขี้ดื้อครับนี่ <laughs> โอ้ยแม่กำไรบอกว่าเล่นอะไรเนาะสาเนาะ ไม่ดูเนาะว่าก็ทำอะไรกันเขายืนเนี่ยนิ่งๆอันนี้เล่นอย่างเดียวนะครับหมุนไปหมุนมาเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเย็นนะครับนี่โอ้สวยมากเลยนะครับว่าทุ่งนาตอนเย็น ทุ่งข้าวเขียวกับจีข้าวก็กำลังออกรวงนะครับ นี่นะครับ
โอ้เต็มทางเลย
นี่นะครับ โอ้ ทุ่งนาเขียวๆกับบรรยากาศดีๆนะครับที่บ้านนิชาดานะครับ นี่ครับ พ่อแม่ท่านใดแวะมาเที่ยวก็มาบ้านนิชาดาได้นะครับมาชม ทุ่งนาเขียวๆนะครับทุ่งข้าวกำลังเขียวๆนะครับนี่ <laughs> อันนี้ทำอะไรครับนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ สุพรรษาใส่ดินทรายเสกนะครับ
เต็มแก้วน้ำเลย
เต็มแก้วน้ำเลยนะครับเต็มบ้านฟูจิเลยนะครับ นี่นะครับน้องช้างก็ เล่นก็อาจจะเตลิดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่านะครับมีความสุขในการเล่นนะครับ
แต่เราก็ต้องระวัง
เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า นี่เป็นดินทรายนะครับเพราะว่าความสุขของเขานะครับเนาะ เป็นความสุขของเขานะครับนี่ก็
เราก็อยากเล่น
ครับ เวลาเขาเล่นแล้วก็ต้องออกห่างๆเขานะครับ อย่าไปอยู่ใกล้เขานะครับโอ้ตดแตกอีกละ ใช้พลังเยอะนะครับตดแตกสองสามเทียนะครับนี่สุพรรษาครับนี่ นี่นะครับ ขอความสุขเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ ว้ายตดแตก ภาษาตดแตก เอาภาษาตดแตก นี่นะครับ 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 ภาษาตดแตกครับ <laughs> ตดแตกดังปูดๆเลยครับว้ายตดแตกอย่าเว้ยอย่ากอายเขาดิตดแตกไรเทียหด
ไปยืนงง
เอ้ยตดแตกทำผลตื่นตดครับ อันนี้กันไรตื่นตดครับ อันนี้ตดแตกนี่นี่เห็นไหมครับโกงดากใส่อีกแล้วนี่สิตดอีกแล้วนี่ออกห่างๆก่อนได้เขาตดใส่ เว้ยตดแตก ตดไปอยากอายเขาเลย ว่าแต่แม่กำไรตดเสียงดังเดี๋ยวสุพรรษาเขายังตดเสียงดังเหมือนกันนะครับ ดังแป๊ดเลยครับ นี่นะครับ สุพรรษาขี้ดื้อ เออ เออ ไปแล้ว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  ดูแม่กำไรบ้างนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็นิ่งๆครับ นิ่งๆครับนี่นิ่งๆครับ ไปเลยครับกันเร็ว ครับกันเร็ว ครับไปเร็วครับ ครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ ทางนู้นก็กำลังเล่นดินใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นความสุขของเขานะครับ นี่นะครับ ต้นอ้อ อาบน้ำแล้วก็เล่นดินนะครับ ปะแป้งเขาด้วยครับนี่ นี่นะครับในแก้มขาวๆนี่ครับนี่ ปะแป้งด้วยนะครับ นะครับ อ๋อสวัสดีครับกันเร็วครับดีๆเร็ว ครับกันเร็วครับ ครับเร็ว ครับเอาเสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยเร็วเอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว ครับนี่ครับสุพรรณนี่อันนี้โอ้ต้นอ้อครับนี่มีเสียงด้วยนะครับ เสียงแบบหวานๆนะครับ นี่นะครับ นี่ต้องมองไกลๆครับนี่โอ้ยบรรยากาศสวยมากเลยนะครับโอ้อาจจะมีสั่นๆหน่อยเด้อ เพราะว่ามือไม่นิ่งนะครับ เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ จะได้เอาขยะไปทิ้งก็ไปตัดหญ้าให้กับน้องช้างด้วยนะครับ โอ้ยมอมแมมของเขาแท้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย